สวัสดีเพื่อนๆชาวzone4ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบสัตว์เลี้ยงนะครับ ตอนนี้ระบบสัตว์เลี้ยงก็ได้เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ของzone4 Extreme แล้วนะครับ เป็นน้องเพนกวินนะครับน่ารักมากเลย ก็กด C ขึ้นมานะครับ เวลาดูว่าสัตว์เลี้ยงอยู่ตรงนี้เนาะมันจะมีเพิ่มขึ้นมาหนึ่งที่คนที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ก็จะมีช่องว่างตรงนี้ นี่ผมซื้อมาแล้วเนาะเดี๋ยวผมปลดไปก่อน สัตว์เลี้ยงหาจากไหนหาจาก DE Shop นะครับ กดเข้าไปใน DE Shop เลยปุ๊บมาหน้าสัตว์เลี้ยงฮะอยู่ตรงนี้เลย ก็จะมีสัตว์เลี้ยงครับเป็นแพนกวินตอนนี้มีแค่แพนกวินนะครับ อนาคตก็จะมีเพิ่มเข้ามาเนาะแล้วก็นี่คือเพิ่มสล็อตในการซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับหรือว่าเราอยากมีสัตว์เลี้ยง 2-3 ตัวอะไรอย่างเงี้ยในอนาคต เราไม่ได้อยากมีแค่ตัวเดียว เราก็ซื้ออันนี้ แต่ว่าตอนนี้ผมมองว่ายังไม่จำเป็นนะครับ in case pet slot นะครับ ก็คือมันยังไม่จำเป็นเนาะเพิ่มสัตว์เลี้ยง อาจจะซื้อแค่1ตัวมา เราก็ไม่ได้ใช้ ส่วน 2 อันนี้นะครับก็คือ ส่วนที่แบบสำคัญมากสำหรับใครที่จะใช้สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็คือกระเป๋าน้องกระเป๋าของสัตว์เลี้ยงนะครับ จะเพิ่ม stat ให้ตัวเรานะเป็นการสุ่ม ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ว่ามันดียังไง แล้วก็นี่เพิ่มสล็อตช่องแรกนะครับ ช่องแรกครับเดี๋ยวผมจะบอกนะ ราคา ซึ่งผมซื้อไปแล้วเนาะผมก็จะไม่ได้ซื้อให้ทุกคนดูนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงแพนกวินตอนนี้ก็จะมีอยู่ 3 สีนะครับ ก็ซื้อสีดำสีชมพูแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ หรือก็ซื้อสีฟ้านั่นแหละ ก็แล้วแต่สีไม่มีผลต่อ stat นะครับ แล้วแต่คนชอบเลย ผมจะออกไปดูนะฮะกด C ขึ้นมาสัตว์เลี้ยง วิธีสมมติว่าเราซื้อมาแล้วเราเลือกสีเสร็จแล้วใช่ไหมครับ วิธีเรียกใช้งานก็แค่ double click น้องนะน้องก็จะออกมาปุ๊บปกติผมจะไม่มีกระเป๋าเนาะจะไม่มีกระเป๋า ผมจะแนะนำเกี่ยวกับระบบก่อนนะครับ น้องเพนกวินจะบวกเลือดนะครับ เลือดตอนนี้น้องเวล10นะครับ ซึ่งปกติซื้อมาจะอยู่ที่เวล1ใช่ไหมเวล1น้องจะบวกเลือดให้เรา500นะครับ แล้วก็เมื่อเราถึงเวล10จะบวกให้เรา1,000นะครับ แล้วก็เวล15ก็จะเป็น1,500แล้วก็เวล20ก็จะเป็น2,000นะครับ ซึ่งน้องเวลตันที่เวล20เนาะ2ระบบอัพเติบโตนะครับ เมื่อเราถึงเวล10ก็คือ9เต็มอ่ะ9เต็มหลอด เรากดอัพครั้งแรกนะครับ จะใช้เงินประมาณ130,000เซนนะครับ เพื่ออัพมาเป็นเวล10แล้วก็ได้ stat เนาะแต่ถ้าใครเป็นสายรีบนะครับ แบบว่าไม่ต้องอัพเวลอ่ะ ไม่อยากอัพเวลก็คือกดตรงนี้ได้เลย ก็จะใช้เงินเยอะหน่อยแต่ว่าผมมองว่าเราค่อยๆเล่นดีกว่ายังไม่ต้องรีบอะไร แต่ถ้าใครสายเปย์ก็จัดได้เลยครับ ตามราคาที่เขียนบอกเลย ผมมองว่ามันแพงเกินไป ก็ค่อยๆเวลไป ยืนเท้าก็เวลได้นะครับ ลงดันก็เวลได้ แบบเราเรียกน้องออกมาแล้วเรายืนเฉยๆก็ได้นะครับ เมื่อเวล up ก็กดตรงนี้2ระบบเปลี่ยนชื่อนะครับ น้องจะใช้เงินประมาณ 20,000 เซน นะครับ 20,000 เซนเลยในการเปลี่ยนชื่อ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้เรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนได้ตลอดเลย แต่ก็ต้องเสียครั้งละ 20,000 20,000 นั่นแหละ 3 ระบบกระเป๋านะครับ กระเป๋าน้อง ถ้าเราไม่ซื้อกระเป๋าให้น้องครับ น้องจะเพิ่มเลือดให้เราอย่างเดียวนะ เป็น fix นะครับว่าเพิ่มเลือดนะครับ น้องเพนกวินจะเพิ่มเลือด ซึ่งสัตว์เลี้ยงอนาคตก็จะเพิ่ม stat ที่ไม่เหมือนกันครับ เมื่อเราซื้อกระเป๋ามาแล้ว เราจะ double click ที่กระเป๋าเลยครับ ซึ่งปกติจะไม่มี stat นะครับกระเป๋า หรือก็คือมันจะมี stat แหละ แต่เป็น stat สุ่มมา ตอนแรกกระเป๋าเราจะ0สล็อตนะครับ เราเพิ่มกดตรงนี้เพิ่มความแข็งแกร่งจำได้ไหมครับ ที่อยู่ใน DE Shop จะมีช่องให้เราเปิดนะครับ ซึ่งปกติมันจะปิดเหมือนกันหมดเลยนะครับ ปิดทุกอันเลย สล็อตแรกในการเปิดซื้อจาก DE Shop คือสล็อตนี้นะครับ กดปุ๊บแล้วเราจะเปิดได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้เงิน 900,000 ในการสุ่มนะครับ ซึ่งเราสามารถเปิดได้ 3 แต่ตอนนี้เปิดได้แค่2ครับ สล็อตที่2ถามว่าเปิดได้จากไหน เปิดได้จากตรงนี้ครับ ตรงนี้เลย สล็อตที่ 2 หาได้จากไข่นะครับ ไข่เซนนะครับ ไข่เซนน้องจะอยู่ตรงนี้เลย สล็อตที่2นะครับ ไข่ไหนก็ได้นะ มีเหมือนกันหมดเลย มีเหมือนกันทุกฟองครับ ซึ่งราคาตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่ สล็อตที่ 3 ยังไม่มานะครับ แล้วก็ เมื่อเรากดเปิดแล้วมันจะสุ่มสล็อต มันจะสุ่ม stat มาแบบ มาให้เราเลย มีทุก stat เลยครับในตัวเรา นี่ stat นี้ มีหมดเลยครับ Hit Gift Team Double Spray แล้วก็ Dip Def นะครับ มีหมดเลย แล้วก็ HP SP Critical มีหมดเลยครับ มีหมดเลย สุ่มนะฮะ มีระหว่างสุ่มว่าจะเป็นอะไรแล้วก็สุ่ม roll นะครับว่าตั้งแต่ต่ำถึงสูงประมาณนี้ครับ เราสามารถหมุนได้เรื่อยๆเลย แล้วก็ระบบล็อกนะครับ ซึ่งจะปลดเมื่อเราเพิ่มสล็อตเข้าไปนะครับ สมมติว่าเราปลด3สล็อตเลยใช่ไหม เราก็สามารถล็อกได้ ซึ่งถ้าเราพอใจนี้ สมมติว่าผมพอใจ Critical Damage ของผมแล้ว ผมก็ล็อกไว้นะครับ เงินก็จะคูณ 2 ไปนะครับ ในการสุ่มสล็อตถัดไปนะ สล็อตอื่น แต่ผมสามารถล็อกอันไหนก่อนก็ได้นะครับ สมมติว่าผมเปิด 3 ช่องแล้วผมล็อกช่องที่ 3 ไว้ แล้วก็สุ่ม 1 2 ได้นะครับ ทุกๆการล็อก 1 ครั้งจะคูณ 2 เข้าไปนะครับ ตอนนี้ 900,000 เนาะ เราไม่ได้ล็อก แต่ถ้าเราล็อกปุ๊บ มันจะเป็น 1.8 ล้านนะครับ แต่ถ้าเราล็อก 2 ช่องก็จะเป็น3.6 ล้านนะครับ ต่อการสุ่ม ก็ค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะเลย นะครับ ระบบสัตว์เลี้ยงก็มีประมาณนี้ครับ ไม่ได้ยาก ไม่ยุ่งยากนะครับ น่ารักเลย น้องก็น่ารักนะ ผมแนะนำว่าซื้อเลยนะครับ เพราะว่าเป็น stat ที่ดีนะครับ เลือด เพิ่มความถึก แล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้แพงนะครับ1สล็อต ดีครับ ของดี อาจจะสุ่ม roll หาของที่เราได้ใช้หน่อย สมมติว่าเป็นสายถึกก็ def ไหนก็ได้ครับ น่าจะเป็น def hit หรือว่า def spe หรือเลือดได้หมดเลยนะครับ สายบุกก็จะเป็น mana critical damage crit rate อะไรอย่างเงี้ย เลือกตามเต็มที่ได้เลยครับฮิตอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยครับ ดีนะครับ สัตว์เลี้ยงเพิ่ม stat ให้เราได้เยอะมากนะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย